วันนี้มีสามข้อนะคะที่คุณจะต้องรู้ ก่อนสร้างบ้านเลยเพื่อไม่ให้งบบานปลาย งั้นเรามาเข้าเรื่องเลยนะคะหนึ่งคือ คุณต้องรู้ บี โอ คิว ค่ะ บี โอ คิว ก็คือปริมาณงานของบ้านของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีบ้านขนาดไหนอะไรไงเราทำ บี โอ คิว ออกมาค่ะ บี โอ คิว หมายถึงอะไร บี โอ คิว หมายถึงรายการวัสดุอุปกรณ์รวมถึงราคาวัสดุนั้นๆที่จะแสดงในบ้านของเรา สอง ผู้รับเหมา เราจะต้องเลือกผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้ มีความน่าเชื่อถือ คือดูจากผลงานที่ผ่านมาหรือว่า เอ่อ เราจะ ดูจาก เพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าที่เพื่อนที่เขาทำบ้านมาแล้วค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สามคือสำคัญเลยนะคะ คือตัวเจ้าของบ้านเองค่ะ ตัวเจ้าของบ้านไม่ควรตามใจผู้รับเหมา อย่างอะไรอย่างเช่น เอ่อ เจ้าของบ้านเลือกเป็น กระเบื้องปูพื้น ขนาด สี่สิบ คูณ สี่สิบ แต่ผู้รับเหมาเสนอว่า เฮ้ย เอาเป็นแกรนิโตดีกว่านะ สวยกว่า อันนี้ราคาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมาจากเดิมและจาก บี โอ คิว และ เหตุผลที่เลือก สี่สิบ กับแกรนิโต เราก็มีข้อดีข้อเสียอยู่นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ทักมาที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ